สวัสดีครับพบกับผมดูนจาก Dune AI Academy นะครับ ปัจจุบันก็สอนครูพยาบาลอยู่ในการใช้ AI แล้วก็วันนี้ที่จะมาสอนเนี่ยคือเรื่องของ Prompt Engineering ที่เพิ่งไปเรียนมา พอดีร้อนวิชาก็เลยอยากจะมาสอนนะครับ ที่จะมาสอนเรื่อง Prompt Engineering เนี่ยพอสอนนักเรียนมาเยอะๆเนี่ยครับ ก็รู้สึกว่า คนยังไม่รู้เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ มันจะมีคนอยู่ 3 กลุ่มที่ใช้ AI สำหรับนักเรียนที่ผมสอน ผมสอนพยาบาลกับครูเยอะใช่ไหม กลุ่มแรกเลยคือคนที่ไม่รู้จัก AI เลย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า AI ที่เขาใช้กันอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไง ยังถามอยู่เลยโหลดโปรแกรมตรงไหนโหลดยังไงอย่างเงี้ยครับ กลุ่มที่ 2 คือคนที่เคยได้ยินมาแล้ว แต่ว่าไม่เคยใช้แบบจริงจัง เช่น ใช้ถามเหมือน Google ใช้เจนรูปภาพใช้สร้าง วิดีโอตามที่ไปเห็นใน Facebook หรือ Instagram เห็นเทคนิคลองใช้มั่งใช้โอ้ยรูปน่ารักจังเลยเก็บไปใช้เลิกใช้ AI กับแบบที่ 3 คือคนที่จะบอกว่าโอ้ยใช้บ่อยเนี่ยรู้จักหมดเลยเนี่ยใช้ Gemini ด้วยใช้ Claude ด้วยใช้ Perplexity ด้วย ใช้ตัวนู้นตัวนั้น สุดท้าย ใช้ผ่านๆไม่ได้ใช้จริงจัง คนที่ใช้จริงจังเนี่ยก็จะไม่มาเรียนกับผม เพราะว่าเขาสามารถเอาไป adaptive เองได้ เพราะฉะนั้นคอร์สเนี้ยผมก็เลยจะมาสอนเรื่อง Prompt Engineer เพราะเท่าที่สอนมารู้สึกว่านี่คือพื้นฐานที่ ทุกคนจะต้องใช้ ไม่ว่าจะสั่งการ AI ในยุคนี้หรืออนาคต ยกเว้นอนาคตเนี่ย มันจะทำให้ friendly user คือไม่ต้องกรอก prompt กันแล้ว แค่นึก แค่พูดในสิ่งที่อยากได้มันก็นำเสนอมา แต่วันนี้ถึงแม้ว่าจะมีฟังก์ชันที่ให้ถามอะไรก็ได้ แต่เราก็มักจะได้คำตอบที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็ต้องมาปรับ ย้อนความไปนิดนึงครับ คือคนที่เคยใช้ AI เนี่ย ผมจะขอพูดว่า ChatGPT แล้วกัน แล้วได้คำตอบไม่ดีเกิดประสบการณ์ที่แย่ เรามักจะได้ยินคำที่เขาบอกว่าหุย ให้คำตอบมั่วมาก หุยใช้ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย มันตอบอะไรมาก็ไม่รู้ เปิด Google แม่นกว่า จริงครับ ถ้าสมมุติว่าเราเคยใช้ AI เมื่อสัก 2-3 ปีก่อน นึกออกไหมครับ ช่วงมาใหม่ๆเลย เนี่ยพิมพ์อะไรไปก็ตอบมั่วๆซุยๆ แม้กระทั่งที่ฝรั่งก็ชอบแซวกันสมัยก่อนนะครับว่าช่วยบอกให้หน่อยว่ามีตัว R กี่ตัวในคำว่าสตรอเบอรี่มันยังเพี้ยนเลย แต่ปัจจุบันนี้ครับ ChatGPT มีโมเดลที่ทรงพลังมากๆเลยอย่าง ChatGPT 4o ซึ่งกลายเป็นว่ามันพลิกโฉมการใช้งานของเราไปเลย ทำให้คนทุกวันนี้ถามอะไร ChatGPT มันก็ตอบได้ ใช้ง่ายขึ้นเยอะ เพียงแต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำตอบที่มันออกมาแล้วมันถูก และถึงแม้คำตอบจะถูก เวลามันพิมพ์ออกมาเนี่ย เรามักจะไม่ได้คำตอบอย่างที่เราตั้งใจไว้ มันเพราะว่าเรายังสั่งงาน AI ไม่ดีพอ หรือเรียกกันว่าการเขียน prompt เพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะข้ามเรื่องของการเปิด ChatGPT ทำอะไรได้บ้างอะไรไปเลย เรามาเริ่มเรื่องของ prompt เลยดีกว่าครับ เอา basic เริ่มต้นก่อนแล้วกัน ทุกคนเอาไปแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับ คือเวลาเราเปิด ChatGPT มาแล้วเนี่ยครับ ทุกคนก็จะเห็นเหมือนกันว่ามันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เหมือนกันทุกคนครับ จะให้ใช้ตัวฟรีตัว plus หรือว่าตัว Pro มีอยู่แค่นี้ อ่ะ ฟังก์ชันหลังๆ เริ่มมีอ่ะแนบไฟล์ ใช้ค้นหาจากเว็บ ใช้ Deep Research ใช้การสร้างภาพหรือจะมีเครื่องมืออื่นๆเนี่ยทำ Canvas ได้เหมือนกัน พิมพ์เข้าไป พูดตาม text text to speech ก็ได้ speech to text ก็ได้ หรือว่าจะใช้โหมดที่มันตอบโต้กัน ก็ทำได้ ทีนี้ผมจะมา นำเสนอ เรื่องของการเขียน prompt engineer แล้วกันครับ ในการเขียน prompt engineer นะครับ เอา basic ก่อนเลยเนี่ย เขาเรียกกันว่า one shot prompt หรือการพิมพ์แล้วให้ AI ตอบมาแล้วก็จบไป เช่น ใครคือนายกคนแรกของประเทศไทย เนี่ยพิมพ์ไป เนี่ยมันก็เข้าไป search หาให้ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเขาก็จะตอบ นายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยคือ พระยามโน ปกรณ์ นิติธาดา ก้อนหุตสิงห์ตอบมาแค่นี้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อแล้ว เนี่ย เราจะพิมพ์ เนี่ยเขาเรียกว่า one shot คือพิมพ์คำสั่งไปครั้งหนึ่งได้คำตอบกลับมา แล้วก็จบกระบวนการ ผมยกตัวอย่าง เช่นสมมุติว่าผมจะคิด แผนการทำคลิป TikTok เนาะสมมติผมพิมพ์ไปว่าช่วยคิด สคริปต์ TikTok เกี่ยวกับ ผ้าม่านให้หน่อย อ่ะพิมพ์ไปครับ เนี่ยครับ หน้าล่างคือสคริปต์ TikTok ความยาวไม่เกิน 60 วินาที ดึงดูดสายตาให้ความรู้และกระตุ้นให้คน ติดต่อหรือแชร์ต่อ เนี่ยใส่มาแล้ว ผ้าม่านชุดละ 70,000ทำไมแพงขนาดนั้น จริงๆ แล้วผ้าม่านแพงไม่ใช่แค่ผ้า แต่เพราะ 4 อย่างนี้ เนี่ยเขียนมา ตัดมาที่คำพูด รู้แบบนี้ยังคิดว่าผ้าม่านแค่ผ้าอยู่ไหม ปิดคลิป จบ นี่คือสคริปต์ที่ทาง ChatGPT นำเสนอให้ผมมา แค่นี้จริงๆ เนี่ยเขาก็ถามต่อชอบอยากได้แนวตลกไหม แนวไลฟ์สไตล์ไหม หรือ before after ไหม ซึ่งคำตอบที่ได้มา มันไม่ใช่ สิ่งที่ผมต้องการที่จะได้ นึกออกไหมครับ แต่เพราะ เราพิมพ์คำสั่งไปแบบนี้สั้นๆ ง่ายๆ นี่ยังดีนะ เพราะว่า ChatGPT ตัวเนี้ยมัน memory ว่า ธุรกิจผมอะผ้าม่านผมมันเกี่ยวกับอะไรมีคอนเทนต์อะไรทำมา แต่ถ้าคนที่เพิ่งเคยใช้ใหม่ๆเนี่ยอุ้ยคำตอบมั่วซั่วตัวเหม่งหมดนะครับ วิธีที่ผมจะใส่ prompt หรือคำสั่งให้ ChatGPT แบบละเอียดเลยเนี่ย มีอยู่ 5 ขั้นตอนครับ ซึ่งทุกคนจำไว้เลย แล้วเดี๋ยวทุกคนจะได้ใช้ ซึ่งที่ผมไปเรียนรู้มาเนี่ยครับ มันเป็นวิธีการเขียนแบบ MIT Prompt Anatomy หรือวิธีการเขียน prompt โครงสร้างของ prompt แบบที่ MIT เขาสอนแล้วก็ใช้กันนะครับ โดย MIT Prompt Anatomy นะครับ คือโครงสร้างการออกแบบ prompt ที่แปลงองค์ประกอบสำคัญน่ะออกมาเป็น 5 ส่วนได้แก่ role หรือว่าการทำ mind modeling คือบทบาทหรือกรอบความคิดที่เราจะให้ AI มันคิด คือการกำหนดว่า AI ควรจะสวมบทบาทเป็นใคร หรือใช้กรอบความคิด mindset เนี่ยแหละครับ แบบไหนในการทำงานนี้ เช่นให้ AI คิดแบบ CEO คิดแบบผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ คิดแบบเชิงนักสร้างสรรค์ สถาปนิก Interior Designer ผู้วิเคราะห์ข้อมูลกำหนดมันไปครับ เพราะสาเหตุก็คือ การกำหนดบทบาทให้ถูกต้อง เราจะได้โทนเสียง ได้สไตล์ ได้มุมมอง และระดับความเชี่ยวชาญของคำตอบอย่างเหมาะสมนะครับ เช่น สมมุติเราอยากได้งานวิจัยดีๆ สักอันหนึ่ง ระหว่างการให้เขาเป็นเด็กปริญญาเอกกับเป็นเด็กม.6 คุณคิดว่าคำตอบแบบไหนจะได้ออกมาวิชาการมากกว่ากันนะครับ โอเค เทคนิคนะครับในการเขียนนะครับ มันจะมีประโยคอยู่ประมาณสัก 3-4 ประโยคสักมันจะมีประโยคแบบที่ใช้กันบ่อยคือ 2-3 ประโยค เช่น สมมุติว่าตัวเองเป็นบทบาทนี้ ในฐานะที่เราเป็นอันนี้ให้คุณ หรือช่วยคิดแบบตำแหน่งนี้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะมี prompt ประมาณนี้อยู่อ่ะสมมุติว่าเคสนี้ผมอยากทำคลิป TikTok ให้ดี ผมกำหนดว่า role ไปกำหนดให้คุณคือนักทำคอนเทนต์ที่ทำคลิปได้ไวรัลบน TikTok อ่ะผมกำหนดแบบนี้ไปแล้วนะครับ ว่าจะให้ AI เนี่ยคิดในมุมมองของเขาเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ได้ไวรัลเยอะมากบน TikTok พอเรากำหนดบทบาทอย่างเงี้ยเนี่ยครับ อันต่อมาครับคือ context อ่ะพิมพ์แบบ context context คืออะไรอ่ะพิมพ์มั่วๆซั่วๆ context นะครับ คือบริบทหรือสถานการณ์ หรือเรียกว่า dynamic framing นะครับ คือการให้ข้อมูลพื้นหลังสถานการณ์ปัจจุบัน สภาพแวดล้อม หรือข้อมูลแวดล้อมอื่น ๆ ที่ AI จำเป็นต้องรู้ในสถานการณ์นี้เพื่อให้ทำงานได้อย่างถูกต้อง และทำไมถึงสำคัญครับ เพราะว่าการใส่บริบทเนี่ยจะทำให้ AI เข้าใจภาพรวมและเหตุผลพื้นหลังว่า งานเนี้ยจะต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้าง และจะต้องไม่เอาข้อมูลไหนมาคิดบ้าง เพื่อที่จะได้เอาเฉพาะสิ่งที่ถูกต้องเอาเฉพาะสิ่งที่สำคัญเข้ามา ส่วนสิ่งที่ไม่สำคัญเนี่ยครับ เพราะอย่างที่บอก AI มันมีข้อมูลเป็น ทั้งโลกอะครับที่มันจะหาได้เนี่ยตัดออกไปคำตอบเรามันจะแคบลง เทคนิคในการอธิบายบริบทให้กระชับแต่ครอบคลุมประเด็นสำคัญนะครับ หลักๆก็คือ เขียนไปว่าสถานการณ์ตอนนี้คือ ข้อมูลพื้นฐานคือ หรือเรากำลังพูดถึง อันที่ผมชอบใช้บ่อยๆเลยคือจำลองสถานการณ์ตัวเองครับ เช่น ฉันกำลังจะโปรโมทสินค้าใหม่คือ ผ้าม่าน กันแมวข่วน สำหรับ การทำผ้าม่าน เพื่อตอบสนอง เทรนด์ pet friendly สำหรับลูกค้าที่เลี้ยง แมวแต่กลัวแมวจะทำร้ายเฟอร์นิเจอร์ และของตกแต่ง ภายในบ้าน แป๊บนึงสอนอยู่ แป๊บเดียวขอ10นาทีจะเสร็จแล้ว เนี่ยครับ ผมก็กำหนด context ไปว่าตอนนี้เรากำลังจะโปรโมทสินค้าใหม่คือผ้าม่านกันแมวข่วนสำหรับการทำผ้าม่านเพื่อตอบสนองเทรนด์ pet friendly สำหรับลูกค้าที่เลี้ยงแมว แต่กลัวแมวจะทำร้ายเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งภายในบ้าน ทีนี้ AI ก็จะรู้แล้วว่าโอเคบริบทของผมตอนนี้คือ กำลังจะออกสินค้าใหม่เนี่ยแหละ แล้วก็เกี่ยวกับพวก pet friendly เนี่ยแหละ เนี่ยครับ อันต่อมาครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการใส่ prompt อีกอันหนึ่ง จริงๆสำคัญที่สุดเลยแหละ เพราะถ้าไม่เขียนอันนี้ไปอ่ะ คุณก็ไม่ได้คำตอบ ก็คือ task หรือว่า โอ้ ก็คือ task หรือว่าสิ่งที่จะให้ AI ทำ task ก็คืองานหรือคำสั่งที่ชัดเจนครับ แล้ว task คืออะไร เป็นการระบุสิ่งที่ต้องการให้ AI ทำอย่างชัดเจน แม่นยำ และปราศจากความกำกวมที่สุด ใช้หลัก zero ambiguity ในส่วนนี้ zero ambiguity คืออะไร เดี๋ยวไปว่ากันคลิปหน้านะครับทำไมถึงสำคัญครับ เพราะเป็นหัวใจหลักของการเขียน prompt ว่าคุณจะให้ AI ทำอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ผมใช้บ่อยๆเลยอ่ะคือการใส่คำกริยาให้ชัดเจนครับ เช่นคำว่า analyze summarize เขียน เปรียบเทียบ สร้าง list ระบุรายการ เนี่ยพวกนี้มันเป็นคำกริยาที่คุณจะต้องใส่ให้ชัดเจนว่าอันเนี้ยคุณจะให้ AI ทำอะไร อย่างเช่นอันนี้ผมจะให้ AI คิดสคริปต์ให้ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าช่วยคิด สคริปต์ สำหรับการทำวิดีโอ บน TikTok ความยาวไม่เกิน 60 วินาที โดย เป็น จำนึงนะ 60 วินาที อ่ะ ประมาณนี้ เขาก็จะรู้แล้วว่า โอเค ทำคลิปวิดีโอบน TikTok ความยาวไม่เกิน 60 วินาที แต่ถ้าสมมุติใครอยากได้ละเอียดกว่านั้นก็เขียนไปได้ครับ เช่นผมจะบอกว่า คลิปเป็นแบบ ตัวฉันอัดคลิปเอง แล้วใส่ภาพ insert เกี่ยวกับเรื่องราวและสินค้าในคลิป อ่ะ เป็นคลิปที่ผมถนัดคือผมมักจะชอบพูดหน้ากล้องแล้วก็ใส่คลิป insert เข้ามานะครับ ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย จริงๆจะกด enter เลยก็ได้นะ มันก็ทำคลิปมาให้ แต่อีก 2 เทคนิคที่แนะนำและต้องใส่นะครับ คืออันแรก การใส่ constraint นะครับ อันต่อมานะครับที่จะให้ใส่ลงไปนะครับก็คือ constraint หรือว่าข้อจำกัดหรือว่าขอบเขตนะครับ ใส่เข้าไป constraint อ่ะใส่ลงน้ำไม่ได้ขั้นไว้ได้ constraint นะครับคือการกำหนดกฎขอบเขตเงื่อนไขหรือข้อจำกัดต่างๆ ที่ AI จะต้องปฏิบัติในการสร้างคำตอบทำไมถึงสำคัญ เพื่อควบคุมผลลัพธ์ให้อยู่ในกรอบที่เราต้องการ เช่น การบอกว่าไม่เอาข้อมูลแบบนี้กำหนดสไตล์หรือกำหนดความยาว ซึ่งจริงๆผมใส่ไปในงานแล้ว แต่เรามาใส่ใน constraint ก็ได้นะ ติดนิดนึง เทคนิคก็คือการใส่คำที่ระบุข้อจำกัดให้ชัดเจนครับ เช่น ห้ามเกินจำนวนกี่คำ ใช้ภาษาแบบไหนเป็นทางการ เป็นกันเอง ห้ามกล่าวถึงคำว่าอะไร อันนี้จะใช้เยอะตามแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น TikTok ว่าห้ามมีคำว่าอันนี้หรืออันนี้ เน้นเฉพาะแง่มุมที่ต้องการ หรือให้อ้างอิงจากข้อมูลกลุ่มไหน อ่ะ ผมจะใส่ constraint เข้าไป คลิปไม่เกิน 60 วินาที ให้ใช้โทนแบบเป็นกันเอง แต่ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าม่าน สไตล์คลิปขอแบบพี่อูสปินนายชอบเป็นการส่วนตัวครับ อยากขับรถเทสลาแบบเขา โอเค ประมาณนี้นะเขียนไปห้ามมีคำว่า ฟรี ขาย บะราคา เด็ดขาด อ่ะ พิมพ์เข้าไป เพราะว่าบางทีคำว่าฟรีขายราคาเนี่ย มันดันไป โดนปิดกั้นด้วยแพลตฟอร์มต่างๆ ครับ จะทำให้ยอดวิวน้อยลงก็ ลงไป ถ้าสังเกต TikTok ชอบพูดกัน 2 ใบเทา 5 ใบแดง 10 ใบเขียวอะไรเงี้ย10 ใบเขียวไม่มีหรอก <laughs> โอเค นี่คือการใส่ข้อจำกัดและก็ขอบเขตครับ และการสุดท้ายครับ อันนี้ก็สำคัญครับ คือการใส่ output format หรือการบอกให้ AI รู้ว่า เราต้องการคำตอบแบบไหน มันก็คือการระบุโครงสร้างหรือรูปแบบเฉพาะของคำตอบที่เราต้องการจาก AI ซึ่งความสำคัญเนี่ย มันคือเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่พร้อมจะเอาไปใช้งานต่อ หรือว่า operation โอ้ยเชื่อม พร้อมจะเอาไปใช้งานต่อได้ทันที หรือสะดวกต่อการอ่านและทำความเข้าใจ หมายความว่าเรามักจะอยากได้คำตอบแบบไหน เพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้งานต่อได้ เช่น ถ้าสมมุติคุณเอาไปทำ automation เนี่ย ไฟล์ส่วนใหญ่มันก็จะต้องเป็นรูปแบบของ JSON JSON หรือ JSON เนี่ยนะเรียก JSON แล้วกันเท่ดิ JSON Object โดยมี key หรือจะให้มันสร้างเป็นตาราง ให้สร้างเป็น Markdown ที่มีคอลัมน์ หรือจะให้ใส่เป็น bullet point หรือเขียนเป็นบทความที่มีจำนวนกี่ย่อหน้า อันเนี้ยระบุเข้าไปครับ จะทำให้คุณได้คำตอบที่ เอาไปใช้งานต่อได้ง่าย อย่างเนี้ยสคริปต์ของ TikTok เนี่ย ผมบอกว่า ขอ เป็นสคริปต์ ที่มี การแบ่งช่วงเวลา การพูดในแต่ละเฟรม พร้อมใส่ คำแนะนำรูป insert มาให้ด้วย ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราดู อันนี้คือคำตอบแรก ผ้าม่านแพงเพราะอะไรที่เราใส่ prompt ไปแค่นี้ ช่วยทำสคริปต์ TikTok เกี่ยวกับผ้าม่านให้หน่อย กับแบบที่2เสียเวลาเขียนอยู่ยาวเลย สักพักใหญ่ ๆ เลย ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เนี่ยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูความแตกต่างของข้อมูลนะ อ่ะ ดูนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ คำตอบคนละแบบ มีการระบุเวลาให้อ่ะ มีการ ระบุคำพูดหรือว่าสคริปต์ให้เราพูด รวมถึงมีการใส่ insert แนะนำว่าเราจะต้องไปหารูปแนวไหนในการใส่ เนี่ยครับ เห็นไหม คำตอบก็คือเราสามารถเอาคำตอบเนี้ย 1 ไปใส่เป็นบทพูดให้ผมพูดได้เลย 2 เราเอา เฟรมเนี้ยโยนไปให้กับทีมตัดต่อ ให้เขาหาภาพ insert แล้วก็ตัดต่อคลิปมาให้เราได้ นะครับ อ่ะ เนี่ยครับ เพราะจะเห็นไหมครับคำตอบ 2 อันเนี้ยระหว่างเนี่ย พิมพ์อะไรมาให้ก็ไม่รู้ กับ เนี่ยครับ มีการเขียนคำ ตอบที่ดีมาให้ ซึ่งเราก็เอาไปอ่านทำ TikTok ได้เลย ประมาณนี้ครับ ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆ ในการเขียน Prompt Engineering เบื้องต้นนะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นหัวใจสำคัญเลย ไม่ว่าคุณจะเขียน prompt แบบไหนยังไงเนี่ย ให้อิงหลักตัวนี้ไว้ ถ้าใครอยากเขียน prompt ให้เก่งๆนะครับ พยายามลองฝึกเขียนด้วยใช้โครงสร้าง 5 ตัวเนี้ย เนี่ยมีอะไรมั่ง เนี่ยมี role มี context มี task มี constraint แล้วก็ output format นะครับ ฝึกเขียนอย่างนี้ไว้ แรก ๆ มันจะฝืนหน่อย มันจะเขียนช้า มันจะแบบ ผมก็เคยเป็นสมัยก่อนที่แบบอยากพิมพ์ปุ๊บได้คำตอบปั๊บเลยเนี่ย ถึงแม้ 4o มันจะเก่งนะครับ แต่การที่เราเขียน prompt engineer ครอบไว้เนี่ย มันก็จะทำให้เราได้คำตอบที่ดีขึ้น และการเขียน prompt ให้เก่ง มันจะต่อยอดไปทำพวก agent หรือ automation ในอนาคตได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ฝึกเยอะๆครับ ใครไม่เคยใช้ AI ลองฝึกใช้ดูนะครับ ใครที่ใช้ AI แล้วโดนคนรอบข้างบอกว่าไม่เห็นต้องใช้เลย โอ้ย AI มันมั่วอะไรเงี้ย ลองเอาเรื่องนี้ไปสอนเขาดูครับ แต่ถ้าสอนเขาแล้วไม่เข้าใจ เก็บไว้ใช้เงียบๆคนเดียวครับ แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ว่า AI มันกำลังมาทดแทนพวกเราได้จริงๆ นะครับผม ขอบคุณครับ